ก็มาสู่ paper นะครับ วันนี้ก็มี paper ตัว KTB นะครับ ก็เป็นประชุมนักวิเคราะห์ ซึ่งเมื่อสักครู่ก็พูดไประดับหนึ่งแล้วล่ะ แต่ว่าสิ่งที่อาจเพิ่มเติมก็คงเป็นเรื่องของ เรียกว่าเราเนี่ยหลังจากที่ฟังแล้วเนี่ยเราก็เลยมีการปรับประมาณการขึ้นประมาณ 8% นะครับ จะมี 2 ส่วนหลักๆเลย ส่วนแรกก็คือตัว credit cost เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันในไตรมาสที่4เนี่ยมีการ ลงตัวบันทึกตัว หนี้เสียเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นสำรองออกมาเนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะไม่มีเกิดขึ้นอีกแล้วในปีนี้นะครับ ก็ทำให้ตัว credit cost เนี่ยจากที่ทุกคนยังกังวลอยู่ในช่วงต้นปี ก็ลดลงมานะครับ เหลือที่ ประมาณสัก 130 bip นะครับ อันนี้ก็ถือว่าภาพรวมก็ลดลงจากที่เคยคาดการไว้ประมาณ 20 bip นะครับ ก็เรียกว่าตรงนี้เนี่ยก็ทำให้กำไรเนี่ยน่าจะดูดีขึ้น แต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็มีการปรับ NIM ลงนิดนึงประมาณ 4 bip นะครับ 4 bps เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราก็เชื่อว่ามุมมองของการที่แบงก์ชาติจะลดดอกเบี้ยเนี่ยมันเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ก็ตอนนี้ก็สะท้อนไปเลยว่าจะลดประมาณ 2 ครั้งนะครับ ก็เลยทำให้ตรงนี้มีการปรับ 2 ส่วนนี้ พอ offset กันแล้วเนี่ยก็ถือว่ากำไรเนี่ยจะดูดีขึ้นนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าในเรื่องของ credit cost ในไตรมาส 4 นะครับ อย่างที่เรียนไปเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะเป็นมาจากบริษัทใหญ่บริษัทหนึ่งนะครับ ซึ่งทุกคนก็คาดกันว่าเป็น ITD เนี่ย อันนี้ก็ต้องบอกว่าทาง KTB เขาตั้งสำรองไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เลยว่าจะไม่มีผลกระทบจากเรื่องนี้อีกนะครับ ก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ภาพรวมของโทนของการประชุมเนี่ยออกมาค่อนข้าง positive นะครับ ก็เลยเป็นลักษณะว่า ภาพรวมนี้ก็ดูดีขึ้นแล้วกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่อง AI เหมือนกัน เพราะว่าทางแบงก์เองก็จะมีการลงทุนตรงนี้เพิ่มนะครับ ก็จะเอามาทำเป็นพวก Data Analytics แล้วก็เรียกว่าจะทำให้ asset risk ต่างๆของลูกค้าด้วยก็อาจทำให้ความเสี่ยงของลูกค้าเนี่ยลดลงที่จะเกิดกับแบงก์เนี่ยลดลงนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรายังแนะนำเป็นถือนะครับ เพราะว่าจุดหนึ่งก็คือเรื่องของตัวดอกเบี้ยที่จะปรับลงเนี่ย KTB จะเป็นแบงก์ที่โดนกระทบ มากเป็นแบงก์หนึ่งเลยที่โดนกระทบมากเมื่อปรับดอกเบี้ยลงนะครับนี่ก็เลยเป็นประเด็นที่อาจจะต้อง overhang กันอยู่ แล้วก็อาจจะรอความชัดเจนนิดนึงนะครับ ก็อาจจะค่อยกลับมาลงทุนในตัวนี้ ตอนนี้ก็เป็นแค่ถือ แต่เราปรับ target price เป็น 19 บาทนะครับ จากเดิม 18 บาทนะครับ แต่ว่าโทนในช่วงนี้ก็เป็น sentiment ในเชิงบวกอาจจะ trading ได้สั้นๆนะครับ โอเค
แล้วก็เป็นโปรโมชั่นครบรอบ 55 ปีนะครับพี่มนต์กับ Tisco เราร่วมฉลองนะครับเรามีสิทธิพิเศษให้ลูกค้าบล.ทิสโก้เทรดหุ้นกับเรานะครับผมตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 29 มีนาเนี่ยรับแต้ม Smart Point คูณ 3 ไปเลยแล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็นอนุพันธ์นะครับอันนี้รับคูณ 4 แล้วก็ถ้าเกิดซื้อในส่วนของกองทุนรวมที่เราแนะนำเนี่ยมูลค่าตั้งแต่ 100,000 บาทขึ้นไปรับบัตร Gift Voucher มูลค่า 200 บาทไปเลย
ครับ อันนี้อาทิตย์สุดท้ายแล้วนะครับว่าศุกร์นี้ก็ 29 แล้วนะครับ เวลาผ่านไปเร็วมากไงก็ อย่าลืมนะครับ รับโปรโมชั่นกับเราด้วย